สวัสดีครับผมประกาศ เอส พี ดี ครับอยู่ในเกมนะฮะวันนี้จะเล่นเกมกันครับผมเกมนี้ครับ เกมใหม่ที่พี่บอกแล้วจะเล่นครับผม ก็ได้เพจเพจน้องคนหนึ่งมาฮะว่าพี่เออลองเล่นดูมันสนุกดี ก็ขอบคุณมากครับที่ส่งเกมนี้ให้พี่เล่นนะฮะก็ขอบคุณมากเลยน้องๆนะฮะทุกคนนะฮะ ก็มีคนหนึ่งฮะเป็นรุ่นพี่เราเลยนะฮะ ก็รุ่นเดียวพี่แหละนะครับส่งมาให้พี่เล่นบอกว่าปลื้มลองเล่นเกมนี้ดูนะฮะอาจจะเป็นเพื่อนพี่ก็ได้นะครับผม โอเคครับ งั้นเรารู้เลยครับ Let's go เล่นเกมนี้เริ่มเริ่มจำตุ่มไม่ได้แล้วครับ โอเคครับ Let's go เลือกตัวครับ Let's go
Jin Kazama.
ของพระเอกอยู่แล้วนะครับ
Get ready for the next battle.
คือใครโอ้โหนักกล้ามได้เลยครับ Let's go ฮะ
恐怖を教えてやろう。
แกมันสู้กับฉันแล้วกันเหรอ
Round one. Fight!
เนี่ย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 เอ้ยเนี่ยเนี่ยนี่เรานี่เรานี่เราเฮ้อเฮ้อ เอ้ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย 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 โอ้ย เนี่ย เนี่ยเรียบร้อยครับ
You win.
เดี๋ยววินครับ
Round two.
มารอบสามรอบสองนี่ต่อไปครับครับ นี่เอานี่เอานี่เอา เรียบร้อยครับ perfect
You win.
くだらん。
ฉันต้องชนะ
Get ready for the next battle.
โอ้โหไอ้นี่นักมวยด้วย
I'll break your face.
ผมมาสู้กับฉันกันเหรอ
Round one. Fight!
นี่นี่ เตะอย่างเดียวเตะอย่างเดียว อืม เค โอ เรียบร้อยไป
You win.
ดูวินชนะครับ
Round two.
เราชูไฟครับ
Fight!
เตะ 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 เตะ
You win. Get ready for the next battle.
ลองทีครับผู้หญิง ผู้หญิงก็เตะได้นะครับ มาเลยลำบอสด้วย
Round one.
บอสเหรอบอสเหรอฮะเอ้ยบอสเก่งว่ะบอสเก่งว่ะบอสเก่งว่ะโอ้โอ้บอสเก่งเว้ยเก่งเว้ยต้องมีเก่งเว้ยผู้หญิงอะเอออืออืออือโดนเตะเดินแล้วแล้ว เออ เออเออ ไง เน้นเลยเหรอ โดนเตะเน้นเลยเหรอ เตะก็ได้ต่อยก็ได้เอา ต่อยตีเด้อ ฟันเด้อ เรียบร้อยครับ เค โอ
You win.
ยูวินครับ ชนะครับดานบอส
Get ready for the next battle.
อืม โอเคครับ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ใครชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์กด subscribe ด้วยครับ สวัสดีครับ